อย่า มาแล้ว เรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้ คอยเทคแคร์ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้ เธออย่าได้กลัวว่าฉันจะหนีไปมีใคร แค่แกเท่านั้นที่ฉันคนนี้ก็มีใจ ก็มีแค่แกคนเดียวจะไม่ให้รักได้ไง ขอโทษถ้าเราแย่ไป เขาสัญญาว่าจะประคับประคอง ไม่ให้เราต้องจบและคนมีค่าจับจอง และแกก็น่าจะรู้ว่าเขารักแกเพียงใด สัญญาว่าจะไม่เจ้าชู้มีแค่แกเคียงไกล ต่อให้มีเรื่องร้ายๆเข้ามาก็ตาม จะกอดแกไว้ให้นานเท่านาน ให้นานเท่านาน กลึง ตึง อย่า รักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้ คอยเทคแคร์ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้ เธออย่าได้กลัวว่าฉันจะหนีไปมีใคร แค่แกเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ จากแอลเช้ามองที่แกเข้ามาก็ยิ้มได้ เมื่อก่อนอะไรก็ร้องไห้ ขอสัญญาไม่ทิ้งแกแน่ ถ้าเกิดว่าเราได้เจอจะกอดให้แน่นพอและแกต้องยิ้มบ้าง แกต้องยิ้มกว้าง อย่าอ่อนแอที่รักที่เขาเพียงเคียงเคียงข้าง ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พาไปคบกัน บอกกับตัวเองเสมอว่าคนนี้กูรักจังเลย คนคนหนึ่งจะรักได้ คอยเทคแคร์ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้ เธออย่าได้กลัวว่าฉันจะหนีไปมีใคร แค่แกเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ